สบายสบายโอ้ สบายสบายโอ้ พามาดู ตอนกลางคืนครับไฟแสงสี ที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ พายุกำลังจะเข้านะครับเพื่อนๆ ฝนตกตั้งแต่เมื่อตอนเย็นๆแล้วครับ มองจากตรงนี้ไปไม่เห็นพัทยาเลยนะฮะ หนักครับหนัก พายุเข้าตกมาหลายชั่วโมงเลยฮะ ที่เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับตกหรือเปล่าครับ ที่นี่ ดูจากสภาพอากาศครับลมแรง บวกกับฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่ตลอดเวลาฮะ ตอนกลางคืนครับ เมื่อกี้ที่ท่าเรือฝั่งนี้ก็เป็น มีพี่ใหญ่ของเรานะครับสายการเดินเรือของวันนะครับ สีชมพูไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าอยู่ไกลๆนะฮะ Ocean Network Express นะครับ ลมเย็นๆครับ สบายสบายโอ้ เป็นเส้นแล้วโอ้ยน่ากลัว เมื่อกี้ที่ท่าเรือฝั่งนี้ก็เป็น มีพี่ใหญ่ของเรานะครับสายการเดินเรือของวันนะครับ สีชมพูไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าอยู่ไกลๆนะฮะ Ocean Network Express นะครับ ลมเย็นๆครับ สบายสบายโอ้ เป็นเส้นแล้วโอ้ยน่ากลัว สบายสบายโอ้ เป็นเส้นแล้วโอ้ย น่ากลัว